สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับ ทางช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งครับ เตรียมตัวไปงานแล้วครับ วันนี้ พ้อกันมื้อแลงครับ วัดวังบัวทอง ตำบลหาดนางแก้ว อำเภอกบินทร์บุรี
งานอยู่งานเฮาอยู่ไสก่อน
วัดอิหยังก็วังบัวทอง หาดนางแก้วกบินทร์บุรี
ชลบุรี
กบินทร์บุรีนี่แหละครับ
อ๋อกบินอ๋อ ครับครับ
จังหวัดปราจีนบุรี เตรียมของขึ้นรถแล้วครับ บรรยากาศดีเลยครับวันนี้
ว้ายมาแล้ว
อ้าวฝนย่อยบ่
ไงเลย
ฝนย่อยแล้วครับ ครับ ไปเรียนอยู่
สาวน้อยถ่ายรูปสักไปได้ไหม
ครับครับได้ครับได้
ได้ขอถ่ายหน่อยดิ
ครับ
ลูกสาวถามว่าแม่ทำไมไม่ถ่ายรูปด้วยเรา
กำลังเก็บของพอดีครับ
ฮะ
วันอันนี้ดอก
วันนั้นเล่นนี่สนุกมากเลย
วันก่อนอยู่เนี่ยครับ บ้านคีรีนี่
ใช่สนุกมากเลยยันสว่างเลยอ่ะ
ครับ
ขึ้นรถแล้วใช่ไหม
ยังครับเก็บของอยู่ครับ ยังไม่ให้ไปหรอก
น้องอ่ะ
ครับกำลังเก็บของ
อยากถ่ายรูป <laughs> สนุกมากเลยวันนั้นไปแฟนไม่ไปไปนั่งคนเดียวเลย
วันนี้ไปไหมแม่
วันนี้มันไกลอ่ะแล้วมันเลิกทุ่มครึ่งอ่ะ
เพิ่นจะถ่ายรูปนะเดี๋ยว
ยิงมาลูก
ขอถ่ายหน่อยค่ะคนสวย ถ่ายหน่อยดิ กลับด้วยกลับด้วย
เซลฟี่ครับ
อืม
<laughs> ยังมีหลายเนาะครับแถวนี้ แมงวันแมงวี
เข้าห้องเต็มเลยแม่
ขอบใจนะ
เออแมงวีคือหลายแท้
โอ้ยฉีกใบก้อนหมดโอ้โห
ไม่หนูเปิดห้องมันเต็มห้องเลย
ให้รวยๆเฮงๆนะคะ เสียงอะไรคนเสียงเพราะมากเลยเนาะ <laughs> ได้ถ่ายรูปละขอบคุณ
เมื่อไรแม่แม่
หลับดีไหมคะ
หลับเงียบสงบดีครับ เย็นสบาย
เนาะ
ครับ
แม่ตอนทีรีเขาถามว่าน้องมาพักนี่ไหมไม่ได้มา
ไม่ได้มาครับ เนี่ย สติ๊กเกอร์
โอ้แมงวีแม่ มีของใช่ไหม
เดี๋ยวเขาไปหลบฝนก่อนหน่อยนึง ครับ
เนี่ยเรา
ได้หรอบอก
เนี่ยเราที่ไปไม่รู้
โอ้ข้างหลังเป็นปลามันบ่
มันมาหน่อยเรามีปลามัน
ไม่มีหลายแห่ง ปลามันเลย
เขาสตาร์ทรถได้ป่ะ
เจ๊อ่ะตัด
เต็มหัวอยู่
อ้าวฝนมาแล้ว ไปขึ้นรถดีกว่าฝนตกเหรอ จากนี้ไปงานกะ30กว่าโลครับ ตอนนี้ฝน ลงมาหน่อยหนึ่ง มื้อแลงพี่น้อง FC แฟนคลับก็อย่าลืมอย่าพลาดครับ วัดวังบัวทอง ตำบลหาดนางแก้ว อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรี กำลังจะออกเดินทางแล้วครับ เดี๋ยว รอ แองจี้ก่อน กำลังเก็บของ ฝนมาหน่อยหนึ่งครับ มีแดดแต่ว่ามีฝน บ่แห้ง
รถเขาไปถืออีหยังข้างๆนี่นะ
ดินมื้อนั้นเด้ หม้องติดลมมื้อนั้นน่ะ ช่วงนี้ก็ สิเข้าหน้าฝนแล้วครับ บางพื้นที่ก็มีฝน พวกนั้นรู้บ่ล่ะว่าเราขึ้นรถ บ่ เห็นฝนตกว่าแต่ว่าหั้นอันนี้มา บ่ไกลดอก แล่นแป๊บเดียว ขอบพระคุณ พ่อแม่ FC แฟนคลับทุกหม่องทุกบ่อนครับ ฝากพี่น้อง ติดตามแหน่เด้อครับ ช่อง
ช่องพ่อแม่น้องอุ๋งอิ๋งนะ
พ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official ครับ
เด้อ ติดตามให้หลายหลายๆได้เด้อจ้า
มื้อนี้อากาศมันร้อน มันร้อนแรงฝนมันเลยตก แต่ว่าอยู่หน้างานบ่ตกเลยนะ ห่างกันอยู่30กว่าโลครับ จากนี้ไปงาน
อิงมันใส่กระเป๋าไว้รับผิดชอบเอาเนี่ยอันนี้นะ
รีสอร์ทสงบร่มรื่นครับ เคยมาพักสองเที่ยว สามเที่ยวแล้วครับ เจ้าของมันรู้จัก มื้อนี้พ่อนนท์บ่ได้มานำครับ นอนอยู่คอนโด
โอ้ย มืออีหยังสิลอกเอาตัวนี้ออกเลยนะ
มื้อนี้วันที่เท่าใด 30 บ่ 29 บ่
29 จ้ะ
มือลอกสิได้เงิน
30 โอ้ แป๊บเดียวสิสิ้นเดือนแล้วครับ
ลอกจะได้ตังค์
วันที่ 1 วันแรงงาน พี่น้อง FC แฟนคลับอย่าลืมครับ อยู่ปู่เจ้าสมิงพราย ปตท. น่าจะเป็นหม่องที่มามื้อแรกเนาะ ปตท. มื้อที่เขามาอยู่สาวน้อยมื้อแรก ถ้าจำบ่ผิดครับ จะพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณพี่น้อง FC ทุกหม่องทุกบ่อน ขอบพระคุณทุกกำลังใจ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ